สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Survival and Rise นั่นเองท่านผู้ชมสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดสามารถสร้างบ้านครับของต่อสู้กับผู้เล่นอื่นได้นะครับอารมณ์เดียวกับพวกเกม Rust หรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันเลย ทีนี้เราเข้ามาอยู่ในบรรยากาศตัวเกมแล้วนะครับเกมนี้ก็คือมันจะมีภารกิจให้ทำนะครับแล้วก็เป็นการต่อสู้เหมือน Rust เลยท่านผู้ชมครับมีการ raid บ้านกันด้วยนะแล้วก็ตัวเกมมันจะเล่นเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับมีพวกซอมบี้ต่างๆด้วยนั่นเองท่านผู้ชมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์ถูกและดีเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเลยมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Arknights Call of Duty Mobile Tower of Fantasy Honkai Impact หรือแม้กระทั่งเกมใหม่ Metal Slug Awakening และเกมอื่นๆอีกมากมายที่นี่เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์ที่สำคัญคือเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะแต่ไม่เปิด test ในไทยผมก็งงเหมือนกันนะเดี๋ยวลองเล่นดู นี่ครับ การตัดไม้นะค่อนข้างแบบ slow นะพอจะง้างแต่ละทีนะครับดูดิ มีภารกิจให้ตัดไม้5ต้นเนาะเดี๋ยวเราค่อยๆทยอยตัดกันไป อันนี้ต้นสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม ครบ5ต้นพอดีเลย แบบ easy easy นะเกมไม่มีภาษาไทยด้วยนะอย่างที่บอกไปแต่ว่าไม่เปิด test ในไทยผมก็งงเหมือนกันแต่เคยเปิด test ในไทยนะแต่ตอนนี้ก็ไม่เปิดแล้ว <laughs> รอบใหม่นะโอเค เราพยายามวางในส่วนของฐานตัวนี้นะครับ4อันเนาะ อย่าวางให้เกินนะครับเพราะว่าตัวทรัพยากรไม้ที่เขาแบบให้เราตัดอ่ะ มันค่อนข้างแบบพอดีนะในการสร้างนะครับอย่างเช่นตัวนี้ ก็วางไปแค่3นะครับเขาบอกให้เราวาง3ก็วางไป3ก่อนนะครับเอาแค่ผ่าน quest ก่อนนะ นี่ครับ วางไว้ตรงนี้ละกัน แล้วก็ตัวนี้นะครับประตู โอเคเรียบร้อย นะ ด้านบนนะครับมันจะเป็นตัวที่แบบ ฝ้าไงเนี่ย ปิดไป ปิดไปฝ้าเพดานเนาะ โอเค ทีนี้นะครับ ทีนี้เราสามารถสร้างในส่วนของตู้นะครับ เอาไว้ล็อกได้เนาะ คืออารมณ์คล้ายๆเกมLast Survival ใช่ไหมที่มันเหมือน Rust นะครับมันมีหลายเกมเหมือนกันนะตอนนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราต้องเอาของมาวางละอะไรของอยู่ในตัวหรือเปล่านี่ครับอยู่ตัวนี้ ทำการวาง ตัวนี้เลย เรียบร้อยครับ เพิ่มวัสดุเข้าไปในตู้นะครับเดี๋ยวเรามาที่ตู้ก่อน เดี๋ยวเราต้องปิดโหมดนี้ก่อนโหมดที่เราใช้เครื่องมือในการสร้างนะครับ เปิดตู้นะครับแล้วก็ตั้งรหัสผ่านเนาะตั้งให้เขารู้นะคือ1 2 3 4นะครับแล้วกดยืนยัน ประมาณนั้นว่าไปโอเคนี่ครับเอาทรัพยากรใส่ในตู้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับทำการสร้างเตียงเนาะมันจะมีคำสั่งอยู่เช่นเดิมนะครับแล้วก็ทำการ craft เตียงเลย นี่ เกมนี้ในช่วงแรกพยายามแบบเขาเรียกอะไร สร้างบ้านครับของไว้ดีๆนะครับมันจะมีช่วงที่มันสามารถ raid บ้านกันได้ด้วยนะ อยู่ในกระเป๋าแล้วกดวางนะครับ วาง นี่ไง เดี๋ยว นอนตรงนี้แล้วกันนะครับกำแพงยังไม่ต้องนะ เตียงไม้แข็งนะต้องตั้งชื่อด้วยเหรอ เตียงก็เตียงนี่แหละจะไปเตียงอะไรล่ะ ไปรวบรวมเบอร์รี่นะครับ เบอร์รี่ดูในแผนที่ได้นะจริงๆก็จะมีตัว ลูกศรบอกนะครับว่ามีเบอร์รี่อยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็วิ่งตามลูกศรไปเลยท่านผู้ชม แล้วก็ในแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับเขาจะมีบอกนะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ที่เราเลือกเข้ามาเล่นนะครับเขา on มาแล้วกี่วัน เบอร์รี่มันก็มีพวก หมาป่าหรืออะไรแบบนี้ด้วยระวังดีๆแล้วกันนะ หลังจากเราเก็บเบอร์รี่เรียบร้อยแล้วนะครับให้เราวิ่งกลับมาที่บ้านแล้วท่านผู้ชม นี่มันจะมีคำสั่งให้ทำการ craft แคมป์ไฟเนาะ craft เลยใช้เวลาในการ craft ประมาณ10วิเรารอไปนะครับ มันจะมีตรงนี้อยู่นะครับมันค่อยๆโหลดพอโหลดเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาของมาวางกันนะครับ นี่ตัวแคมป์ไฟเนาะ วางไว้หน้าบ้านเลย เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะใช้เบอร์รี่ที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะครับทำอาหารนั่นเอง โอเค ปึ๊บ แบบนี้นะ เราจะได้อาหารที่มีพลังงานค่อนข้างโอเคอยู่เราก็ทำการ craft มาสัก2อันเลย นี่ ต่อไปนะครับทำการ craft กระบองเนาะ คือถ้าสมมติว่าเราทำตามที่เขากำหนดมาเราไม่ได้ทำนอกเหนือจากที่เขาสั่งนะครับไม้มันจะเพียงพอในการ craft พวกกระบองหรืออะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมแล้วก็เกมนี้สามารถจับสัตว์มาขี่ได้ด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์หรืออะไรแบบนี้นะหมาป่าไม่แน่ใจนะ นี่ ทำลายถังเหล็ก แล้วก็สะสมชิ้นส่วนนะครับ เดี๋ยวต้องวิ่งมาตรงนี้เลย อ๋อถังเหล็กอยู่ตรงโน้น ระวังพวกไดโนเสาร์แล้วก็พวกหมาป่าหรืออะไรแบบนี้รอบๆดีๆนะอันนี้เก็บไปก่อนเจอทรัพยากรอะไรใกล้ๆก็เก็บไปก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกผลไม้รากไม้ก็ว่ากันไปนะ เจอกวาง ปล่อยไปก่อน ไม่ใช่ตู้มใส่เรานะ มีการหา ได้แล้วนะครับชิ้นส่วนเนาะ2ถังนะ นี่เรียบร้อยครับเฮ้ยได้มีดด้วยเฮ้ยมัน drop ของดีเหมือนกันนะ ถ้าสังเกตดีๆนะมัน drop ของนี้มัน drop รองเท้าด้วยล่ะ ใส่เลย อุปกรณ์นะครับรองเท้า เฮ้ยเดี๋ยวมันมีถังเหล็กอีกเนี่ยว่ะ เนี่ยครับท่านผู้ชมไดโนเสาร์ เห็นปะมีไดโนเสาร์อยู่ เนี่ยเราฟาร์มตรงนี้เลยผมว่ามันโอเคอยู่นะ เมื่อกี้มัน drop ของได้ค่อนข้างดีเลย เนี่ย ฟาร์มเลยนะครับ โอเค โหได้ของเพียบเลย เราอย่าเพิ่งไปสู้ไดโนเสาร์นะครับในช่วงแรกนะเสื้อผ้าเรายังไม่ได้ craft อะไรเลย เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านเราก่อนวิธีการสังเกตที่บ้านนะครับสังเกตรูปที่เป็นรูปบ้านสีเขียวๆนะครับจะเป็นบ้านเราเนาะ ไม่ได้ยากจนเกินไปใช่ไหมตรงนี้ สบายๆกันอยู่แล้ว ต่อมานะครับมาที่คำสั่ง craft เนาะให้ craft ตัวนี้ ขาดไม้นิดนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดไม้ก่อน ตัดไม้เรียบร้อยแล้วทำการ craft เลยท่านผู้ชม นี่ รอสักแป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ ได้แล้วเอาไปวางครับ โอเค ชั้นหนังสือนะ จำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อจำเป็นดิมันเป็นเหมือนการวิวัฒนาการในส่วนของตัวเทคโนโลยีนะ เนี่ยพวกของปลดล็อกพวกขวานเหล็กหรืออะไรแบบนี้นะครับเนี่ยแล้วก็มีแปลน โอ้เทคโนโลยีเรียนรู้เยอะมาก ใช้ ชั้นวางหนังสือแล้วนี่ ปลดล็อกเทคโนโลยีในการสร้างโต๊ะก่อนนะครับอันแรกเราสามารถปลดล็อกได้อยู่แล้ว อันที่2นะครับปลดได้เลยจริงๆอ่ะบางอันก็ยังไม่ควรปลดเนาะ เพราะว่าเราต้องใช้ตัวทรัพยากรนั่นเองท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปทำการ เก็บทรัพยากรเดี๋ยวเรามาเจอกันนิดนึง ทีนี้นะครับเรามาทำการ craft item เพิ่มเติมนะครับ โต๊ะตัวนี้เนาะเรายังขาดตัวไม้เดี๋ยวพอเรา craft มันได้แล้วนะครับเราก็ทำการวางอันนี้ผมวางแบบมั่วเลยนะ เปิดนะครับเปิดตัวนี้นะครับมันก็จะสามารถทำการซ่อมในส่วนของตัว item ได้นั่นเองท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นข้อดีเนาะช่วงแรกก็พยายามเล่นนะครับ ฟาร์มของสร้างบ้านดีๆแล้วกันเนาะที่เหลือค่อยออกไปเผชิญโลกภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นซอมบี้นะครับ ค่ายผู้รอดชีวิตแล้วก็ที่สำคัญคือควรหาปาร์ตี้ในการเล่นนั่นเองท่านผู้ชมครับเพราะว่าเกมนี้ให้อารมณ์เหมือนพวก Rust Survival อะไรประมาณนี้เลยเอาเป็นว่าใครสนใจอยากจะ test ก็ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ